สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Superbike ครับผมวันนี้ครับผมได้สั่งของนะฮะมาจากเพจนี้เลยครับ BM Motor ครับผมนี่นะครับผมจากเพจ BM Motor นะครับผมตัวนี้นะครับผมสายทัวริ่งต้องมีเลยเป็นของต้องมีครับมันคือกล่องสำหรับติดหลังรถนะครับผมผมได้สั่งนะครับขนาด ห้าสิบห้า ลิตรมานะครับผมเดี๋ยวเราลองมาแกะดูข้างในนะครับว่าเขาให้อะไรกันมาบ้างนะครับดูพร้อมกับผมเลยนะครับเพื่อนๆว่าในกล่องนี้จะมีอะไรบ้างผมก็ยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเหมือนกันเปิดมาครับผมนี่ครับผมเราเจอแล้วครับของที่เราสั่งนะครับผมอันนี้เราทิ้งไปนะครับเราเอานี้มาเล่นแฮ่ไม่ใช่นะครับผมล้อเล่นนะครับนี่ครับผมโอ้ กล่องนะครับผมห้าสิบห้าลิตรไซส์ใหญ่มาก เดี๋ยวเรายกขึ้นมาเลยปุ๊บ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 นี่นี่ครับผมเป็นสีดำตรงนี้จะมีปั๊มลายเป็นตัว X นะครับข้างๆจะเป็นแบบนี้ เป็นกล่องอลูมิเนียมข้างล่างนะครับผมจะมีถาดนะครับสำหรับยึดกับแร็คนะครับผมมีคู่มือวิธีติดตั้งมาให้นะครับผมตรงนี้นะครับผมจะมี inner นะครับมาให้อย่างดีเลยสวยงามมากนะครับผมนี่ตรงนี้มีตีนตุ๊กแกใส่เก็บของได้นะครับ ให้ดู สำหรับเก็บของข้างในนี้นะครับก็มีสายรัดของสำหรับแบบใส่ของใส่เสื้อผ้าเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเนาะเวลากดปลดล็อกก็ อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย เห็ดหลินจือออร์แกนิกเฮ้ยมีเยอะจังอันนี้อะไรเนี่ยโกโก้เห็ดหลินจือโอ้คุ้มมากนะครับซื้อกล่องแถมอะไรมาให้เยอะแยะเลยใครสนใจนะทักไปนี่เลยเพจ BM Motor นะครับผมนี่ของแถม <laughs> เยอะมาก โอเคอันนี้เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะตรงนี้นะครับผมจะมีสายนะครับนี่สำหรับคล้องคอสกินโลโก้ BM Motor นะครับผมนี่ใส่คล้องคออย่างเงี้ยแล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะมีกุญแจมาให้จะเป็นสติกเกอร์สะท้อนแสงนี่สำหรับติดตรงนี้เลยนี่นะครับเวลาเราจอดรถหรือว่าขับรถเนี่ยเขาก็จะเห็นแล้วก็อันนี้โลโก้นะครับเพจเดี๋ยวแปะข้างหลังนี้เลยสวยๆแล้วก็ตรงนี้ผมสั่งนี้มาด้วยเบาะสำหรับคนซ้อนให้สายซ้อนนะครับผมเอาไว้สำหรับแบบซ้อนสบายๆนะครับ โอเคอันดับแรกเดี๋ยวผมขอติดตั้ง กล่องนี้กับรถก่อนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ยึดถาดนะครับผมเนี่ยตัวนี้เข้ากับแร็คได้แบบแน่นหนาแล้วนะครับผมต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาขันตรงนี้นะครับให้ลึกที่สุดเลยเพื่อที่ให้ปี๊บนะครับผมยึดได้แน่นสุดๆไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเรานะครับจะเอาปี๊บนะครับผมขึ้นมาติดตั้งบนตัวรถนะครับวิธีการติดตั้งครับผมข้างใต้นี้นะครับเห็นไหมครับมันจะมีร่องอยู่นะครับเอาร่องนะครับผมใส่เข้าไปพอวางลงล็อกนี่ปุ๊บนะครับผมเราดันเข้าไปดันอย่างนี้ปุ๊บสไลด์เข้าไปพอสไลด์เสร็จนะครับตรงนี้จะมีสลักเอาสลักนะครับผมเกี่ยวตรงนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็ดันนี้ขึ้นปุ๊บ นี่คือเสร็จแล้วนะครับผมนี่คือเสร็จแล้วแล้วเวลาถอดนะครับก็กดข้างบนตรงนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็ดึงนี้ออกมายกนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ดึงถอยหลังปุ๊บแล้วก็ยกออกใส่ก็อย่างเงี้ย ให้มันแก๊ปขึ้นมาอย่างนี้นะครับสังเกตสลักข้างล่างจะล็อกพอล็อกเสร็จนะครับเอากุญแจเนี่ยล็อกอีกที เพื่อแบบว่าเวลาขับไปนะครับผมตัวนี้มันจะกดปลดล็อกไม่ได้มันจะไม่หลุดชัวร์ๆนะครับงั้นเดี๋ยวหลุดไปโดนคันหลังแย่เลยนะฮะแต่อันนี้คือเขารับประกันให้ด้วยนะครับผมสินค้าหนึ่งปีนะครับตัวนี้นะครับผมเป็นตัวนะครับห้าสิบห้าลิตรนะครับผมสามารถใส่ได้กับทุกรุ่นเลยนะครับผมจะมีนะครับยี่สิบห้าลิตรสามสิบห้าลิตรสี่สิบห้าลิตรห้าสิบห้าลิตรแล้วก็หกสิบห้าลิตรนะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะพิงหลังนะครับตัวนี้นะครับผมถ้าซื้อพร้อมกับปี๊บนี้นะครับผมจะมีส่วนลดให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราติดตั้งนี่เลยครับตัวเบาะพิงหลังนะครับสำหรับสายซ้อนนะติดตั้งตัวนี้นะครับผมเข้ากับปี๊บได้เลยนะครับเป็นตัวเบาะพิงนะครับผมข้างล่างก็จะมีสติกเกอร์ สาม เอ็ม อยู่นะก็ลอกออกนะครับ แล้วเราก็แปะลงไปนะครับเล็งดีๆให้ตรง กดเลยครับ นี่ครับแปะเข้าไปข้างบนนะครับแล้วก็มีส่วนเบาะนี้นะครับแปะข้างล่างตรงนี้เดี๋ยวผมลอง test ก่อนนะว่าเปิดได้เปล่า โอเคเปิดแล้วไม่ชนนะครับเป็นอันใช้ได้ข้างหลังนะลอกออกโอ้สติ๊กเกอร์ สาม เอ็ม แผ่นใหญ่มาก แล้วก็ค่อยๆเล็งครับตรงๆจะตรงไม่ตรงสวยไม่สวยก็ขึ้นอยู่กับตอนนี้ครับเปิดนี่ขึ้นมาปั๊บไม่ชน โอเค อัดเลยครับ อัดเลย กดเข้าไปเรียบร้อยคนหลังพิงสบายนะครับผมเดี๋ยวลองขึ้นไปนั่งซ้อนดูฮะว่าเป็นไง โอ้โหพิงสบายมากอ่ะไม่มีตกครับคนหลังก็จะไม่ต้องกลัวแบบตกรถไงหลังมีพิงบอกพิง
หลับเลย
หลับได้เลยใช่นั่งสบาย ต่อขึ้นมาข้างบนสักหน่อยเนาะนอนโอ้สบายเลย โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ตรงนี้ครับจะมีสติกเกอร์สะท้อนแสงนะครับผมเดี๋ยวเราติดสติกเกอร์สะท้อนแสงเลยตรงนี้ โอเคแล้วก็มีโลโก้ครับผมนี่นะครับของร้านนะครับผม BMMOTOR นะครับเดี๋ยวเราแปะตรงนี้เลยโอเคครับผมเรียบร้อยครับและสำหรับใครครับผมที่อยากได้นะครับปี๊บนะครับจากเพจ BMMOTOR นะครับผมสามารถเข้าไปนะครับได้ที่แฟนเพจนะครับตามที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยครับผมบอกว่ามาจากช่อง Magic Superbike นะครับรับส่วนลดไปเลยครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ฝากไปกดไลค์แฟนเพจด้วยนะครับเพราะว่าแฟนเพจ BMMOTOR นะครับเขามีกิจกรรมแจกของรางวัลนะครับผมเป็นปี๊บเนี่ยเยอะมากๆเลยนะที่ผมเห็นนะครับผมถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจที่ใต้คลิปด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ